องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับตั้งเป้าปีงบประมาณ 2567 จัดเก็บรายได้จากการท่องเที่ยวไม่น้อยกว่า 35 ล้านบาทครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงฤดูกาลท่องเที่ยว องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับจัดโครงการส่งเสริมความรู้และอบรมสัมมนาให้ความรู้แก่ผู้ประกอบการโรงแรมรีสอร์ทเกสต์เฮาส์ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมีนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธี
ภายในงานค่ะประกอบด้วยพิธีมอบโล่รางวัลและใบประกาศแก่ผู้ประกอบการโรงแรม รีสอร์ท เกสต์เฮาส์ดีเด่น และการจัดอบรมเน้นเรื่องการเสริมสร้างความรู้แนวโน้มธุรกิจโรงแรม กับการปรับตัวสู่อนาคต ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายควบคุมอาคาร กฎกระทรวง กฎหมายควบคุมโรงแรมและอื่นๆ รวมไปถึงการจัดเก็บค่าธรรมเนียมบำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่1% จากผู้เข้าพักในโรงแรมค่ะ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เผยว่าการท่องเที่ยวเป็นรายได้หลักของจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงปีที่ผ่านมาครับรายได้ปีงบประมาณ 2566 จากการจัดเก็บค่าธรรมเนียมเกินเป้าถึง 46 ล้านบาท สูงกว่าเป้าที่ตั้งไว้ 36 ล้านบาท ดังนั้นนะครับจึงต้องให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจของผู้ประกอบการเกี่ยวกับภารกิจขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่โดยปี 2567 ตั้งเป้าการจัดเก็บค่าธรรมเนียมการท่องเที่ยวไม่น้อยกว่า 35 ล้านบาท จากผู้ประกอบการโรงแรมรีสอร์ทเกสต์เฮาส์เพื่อที่จะนำรายได้ไปสู่การขยายฐานการท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงฤดูการท่องเที่ยวครับเดี๋ยวไปฟังเสียงของนายกอบจ.เชียงใหม่กันครับ
ถ้าได้เงินในส่วนนี้มานะครับคือนอกจากเงินค่าธรรมเนียมนะครับที่ปีได้40กว่าล้านนะครับค่าธรรมเนียมที่ผ่านมานะครับแล้วก็หรือว่าเงินในส่วนของเกี่ยวกับภาษีน้ำมันนะครับที่ทางก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่กระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับคือเงินในส่วนนี้นะเราก็จะกลับคืนไปให้ทางพี่น้องประชาชนก็โดยวิธีการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ว่า จะดำเนินการจัดงานต่างๆนะครับงานเกี่ยวกับการไม้ดอกงานกระตุ้นเกี่ยวกับในเรื่องการกีฬาหรือว่าส่งเสริมให้แต่ละอำเภอต่างๆนะครับไป ดำเนินการจัดงานนะครับเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจเฉพาะแต่ละอำเภอด้วยครับแล้วก็ทางอบจ.ก็มีนโยบายที่จะกระจายไปทั่วทุกอำเภอครับ
ทั้งนี้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ยังเพิ่มเติมนะคะว่าจากกระแสตอบรับที่ดี จากการจัดงาน Charming เชียงใหม่ Flower Festival มนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งามในปีที่ผ่านมา ปีนี้ค่ะจึงได้มีการจัดเตรียมที่จะจัดขึ้นอีกครั้งเป็นปีที่ 3 แล้วนะคะ พบกับสวนดอกไม้ทั้งในและต่างประเทศ รวมไปถึงการแสดงแสงสีเสียงชมดอกไม้ไฟ ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15 ธันวาคม ปี 2566 ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 1 มกราคม 2567 ค่ะ ซึ่งจะจัดขึ้นบริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติ 82 พรรษาจังหวัดเชียงใหม่
และวันพรุ่งนี้ครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับจะมาให้รายละเอียดในรายการเช้านี้ที่ภาคเหนือ ซึ่งก็จะเป็นการจำลองการจัดงานดอกไม้
ค่ะ
มาอยู่ที่ห้องแสดงของ NBT เชียงใหม่